เออ อย่าแน่ แบกน้ำหนัก
โอ้ย มาแล้ว พระเอก
พระเอกมาแล้ว
พระเอกมาแล้ว
พระเอกมาแล้ว พระเอกมาแล้ว
เอาจอด จอดเลย นะ จอดแล้วมานี่เลย จอดเลย อ้าว จะไปไหนแหม จอดแล้ว มา เข้ามา โอ้ย เออ เออ นั่น นั่นแหละ นั่นแหละ อุ้ย อุ้ย ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ มาเลย โอ้ย มาจับเจิงพอดีเนอะ ลุงโดม ครับผม ลุงโดม จับเจิงพอดี มา อู้กั๋นเรื่องก๋านเรื่องงานก่อน ลุงชัย มา ลุงชัยขึ้นมานั่งเพ่ อู้กั๋นเรื่องก๋านเรื่องงาน เล่นเกม มาเดี๋ยวนี้ นั่งเพ่ครับ ก้อย เออ ลุงโดมพร้อมก่อ วันนี้จะเล่นเกมก่อครับ
เล่นแบบเกม แบบเกมมหาสนุกเนาะ
เออ แบบเกมมหาสนุก <laughs> ครับผม ลุงชัยแล้ว เอ้ย ลุงชัยวะ ลุงศักดิ์รอเล่นก่อ
ใจ๋บ่ดี ใจ๋สั่น
อ๋อ ใจ๋สั่น นี่ แต่ลุงชัยนี่เล่นได้
ได้แน่นอนนะ
บ่มีปัญหา เอาอย่างนี้ บ่าเดี่ยวนี้มันจับขากั๋นพอดีสี่คน สี่คนก็คือสองกู้ <laughs> แล้วบ่าเดี่ยวนี้นะ หลังบ้านเฮาเปิ้นไถนาพอดี ปลูกข้าว ลุงโดมได้ยินก่อครับ
ได้ยินครับ
แล้วบ่าเดี่ยวนี้ลุงโดมมีจื้อเสียงแล้ว ไปตางใดก็มีคนถาม มีก้าคนตั๊กคนตอ เอาอี้ เดี๋ยวผมจะหื้อลุงโดมกับลุงศักดิ์เล่นขี่ม้าส่งเมือง <laughs> เนาะ
เอาแหละ
เต็มใจ๋ก่อครับ
ไอ้โดมเป๋นคนขี่
เออ ไอ้โดมเป๋นม้า
บ่ได้ไง
เอา
บ่ได้ไง ผมบ่ได้แบกน้ำหนักอะขนาด
ว่าไปเลย
แบกน้ำหนัก แบกน้ำหนักผม
46
อันนี้ 61
บ่เป๋นหยังได้
46 นะ
นะ ฟังก่อนลุงโดม หื้อหม่อมศักดิ์เปิ้นขี่ ขี่หลังเนี่ย
บ่ได้ไง
แล้วผมจะขี่
แอวหักอะ แอวหักแน่
ผมจะขี่ลุงชัย
บ่ได้ไง
เนาะ แล้วแข่งใผล่นเนี่ย ใผไปไก๋ ใผไปก่อน ใผเถิงก่อนชนะ คนนั้นได้รางวัล เอาก่อ
บ่ได้ไง ผมบ่ได้ไง
นะ
มันแบกน้ำหนักอะขนาดไอ้มา 70 80 เขามาแก่ 60
ลุงชัยได้ก่อ ผมขี่หลังลุงชัย
คงบ่ได้ แฮะจะขี่คิงนะ
ฮะ ไปอู้ไปเลย มันเข้า มันก็ต้องขัน ลุงศักดิ์ยังขี่ลุงโดมเลย
เอาแหละ
ผมก็จะ ลุงศักดิ์ เออ ผมจะขี่คุณน่ะ
เออ ลุงศักดิ์ขี่ไอ้โดมเลย
เนาะ
แล้วคิงก็ขี่ฮาเลย
เออ น่ากะปะ เฮาทดลองกั๋นเหียกำเนาะ ทดลองก่อน ปะ เอาตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะขี่คุณก่อน แล้วเดี๋ยวเฮาก็ไปถ่ายตี้ก๋างนา ปะ ลุงโดมลุกยืน หื้อลุงศักดิ์ขี่ ปะ
ผมบ่ได้ไง ผมแป๊ไง
แป๊กะ ยืนแข็งแรงหน่อยกะ ยืนตรงๆ ลุงศักดิ์เอา เออ เออ ลองผ่อ เออ แหละ แหละ
เอวหักแน่
ไปอู้ไปเลย ขึ้นแหละ
เอวหักแน่
เออ ไปนี่ใหญ่
เอวหักแน่
โอ้ เป๋นหยังน่ะ บ่ใจ้
เอวหักแน่ เอวหักแน่
มันบ่แต๊ ลุงโดม มันบ่แต๊อะ ลุงชัยเหรอ ผมลองขึ้นลุงชัยกำบ่
เอา แซว
ลุงชัยนี่มันสู้อะ นั่งบนฮะ บนฮะ เออ บนฮะ เดี๋ยวว่า เออ โอ้ เอาอย่างอี้เลยกะ ไหน บ่ใจ้อย่างอี้ใหญ่
อันนี้เสือหมอบ
นี่มันเสือหมอบกะ ลุกยืนกะ ลุกยืนผมจะขี่กะ เออ ห้ามเป๋นสไตล์ เออ เดี๋ยว เออ อย่า เออ เดี๋ยวก่อน อ่ะ ยืนซื่อๆ ซื่อๆ
เออ แปลกแปลกดัก
กำลังเจ็บหัวไหล่คิงมา
ว่าผมจะขี่ม้าเนี่ย เออ อะไร มันบ่ได้อี้ปะ ไปก๋างต้งเลยปะ ตี้มันนี่มันจะบ่ได้เหรอ
บ่ไป
ฮะ
ไอ้แห่
อย่าแป้งยาไหนกะ ฮะ
มันบ่ได้ อี้มันไปได้